สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่สองเดือนสิบปีหกแปดนะครับผม สูตรเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานนี้เข้าเป็นฮานอยปกตินะ อ่าฮานอยปกตินะครับนะผมให้เจ็ดนะเจ็ดก็มานะ มาเป็นรอบปกติออกมาเจ็ดสี่นะ นะนอยเดียวปกติก็เน้นให้ถูกอยู่เนาะเน้นพิเศษ แล้วก็ปกติ เจ็ดนี่มาทุกวันเลย วันนี้ผมก็ยังจะให้ตัวเดิมนี่แหละนะ เนี่ยนี่แหละเจ็ดตัวเดิมนี่แหละนะก็ไหลเจ็ดเนี่ย ไหลเจ็ดก็ก็ต้องจับอีกนะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดแปดนะไม่มีแต่เจ็ดหกนะ อืมคงไม่มาเจ็ดหกนะ ขอให้ไหลเจ็ดอีกละกันวันเนี้ย ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดศูนย์ รอบที่เน้นนะผมเน้น นี่แหละสองฮานอยนะทุกคนนะ เป็นพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี ปกติผมว่าไม่น่าจะมานะ ไม่ต้องจับก็ได้ไม่มา ถ้ามาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ ด้วยนะครับนะแต่แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมานะผมให้เล่นแค่สองนอยนี่แหละ พิเศษแล้วก็ V นะสองฮานอยนี่ก็พอละ สองฮานอยนี่แหละขอให้มีเจ็ดมา สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้ว ฮานอยเม็ดเดียว วันที่สอง จบไปแล้วเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ